เฉลยข้อนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคิดไงเนาะ มามี a กับ b นะครับ a b เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับสมการ สอง ตัว ซึ่งเราสังเกตว่ามีสมการ สอง ตัว มี สอง ตัวแปรนะครับ ก็แล้วก็สังเกตอย่างหนึ่งก็คือสองกำลัง a สองกำลัง a สองกำลัง a เนี่ยแล้วก็ log สอง b log สอง b เนี่ยนะครับมันมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการกำหนดตัวแปรเพื่อความง่ายในการคิดนะครับอ่าเราจะกำหนดให้นะครับ กำหนดให้ x แล้วกัน x เท่ากับสองกำลัง a นะครับแล้วก็ y เนี่ยเท่ากับ log สอง b แบบนี้นะแล้วมันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับอลองดูนะฉะนั้นสมการก้อนนี้นะครับสมการตัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็น x ลบ y นะครับส่วนด้วย สอง y ลบสี่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะอันนี้คือ สมการตัวนี้นะครับ นะกลายเป็นก้อนนี้นะ โอเคคราวนี้เราก็ใช้วิธีการจัดรูปย้ายข้างให้มันสวยงามก่อนนะครับก็ x ลบ y เท่ากับ y ลบสองอ่ะก็คือเอาเอาฝั่งนี้คือย้ายขึ้นมาคูณแล้วก็เอาสองใน cancel ก็จะได้ก้อนนี้ออกมานะครับ โอเคก็ย้ายข้างอีกทีนึงนะครับก็จะกลายเป็น x ลบ สอง y เท่ากับ ลบสองนะ โอเค ได้ละสมการตัวที่หนึ่งนะครับเรามองให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งคราวนี้มาดูสมการตัวที่สองนะครับ ก้อนนี้นะครับ เราเขียนใหม่นะก็จะกลายเป็น สามบวก y นะครับส่วนด้วย x บวกสี่เท่ากับ y ส่วน x แบบนี้สมการอาจจะน่ากลัวนิดนึงแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจเราลองย้ายข้างแก้ก่อนนะครับเราก็คูณไขว้เนาะเอาตัวล่างขึ้นไปคูณฝั่งนี้เอาตัวนี้ขึ้นไปคูณฝั่งนี้นะครับก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวก xy เท่ากับ xy บวก สี่ วาย ใช่ไหมก็คือเวลาเอาก้อนนี้ขึ้นไปปุ๊บมันจะติดวงเล็บแล้วเอา y คูณกระจายเข้าไปก็จะได้แบบนี้ออกมา เราจะเห็นว่านะครับตัวตัวนี้หน้าตาเหมือนกันเราจะ cancel ทิ้งได้เลยสุดท้ายแล้วก็จะเหลือสมการง่ายๆแบบนี้ครับก็คือ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ วาย อ่าอันนี้คือสมการตัวที่สองนะครับอ่าเป็นสมการเส้นตรงนะสมการ linear ง่ายๆสองตัวแล้วอันนี้แก้ x กับ y ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงดีถ้าเป็นเราเราจะทำการเอาสองเนี่ยคูณที่สมการตัวที่หนึ่งก่อนก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับลบสี่นะครับนะคูณสองทั้งสองข้างเสร็จแล้วเนี่ยเอา สี่ วาย ตัวนี้เข้าไปแทนที่ด้วย สาม เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับลบสี่นะครับก็จะได้ว่า x เท่ากับสี่ นะได้มาแล้วนะพอได้ x เท่ากับสี่ปุ๊บเราก็เอา x เนี่ยเข้ามาแทนที่ตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นสิบสองเท่ากับ สี่ วาย หรืออาจจะมองว่า y เป็นสามเลยก็ได้ใช่ปะเพราะว่าเพราะว่า x กับสี่มันก็ตัดกันว่ามันเท่ากันครับเรียบร้อยพอเราได้ x กับ y ปุ๊บเราก็แทนแทนค่ากลับไปเป็นตัวตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น สองกำลัง a นะครับมีค่าเท่ากับสี่ใช่ไหมเพราะว่า x คือสองกำลัง a ซึ่ง x มีค่าเท่ากับสี่เพราะฉะนั้น a เนี่ยก็ต้องเป็นเลขสองนั่นแหละนะครับ ได้ละหนึ่งตัวนะครับในขณะที่ log สอง b เท่ากับสามงั้นเวลาเปลี่ยน log เป็น expo ก็คือเอาสองเนี่ยขึ้นไปงัดสามใช่ไหมแล้วจับเท่ากับ b boy ก็จะกลายเป็น b เท่ากับสองยกกำลังสามซึ่งก็จะได้แปดนะครับอ่ะก็ได้ a กับ b มาเรียบร้อยก็มาดูประโยคคำถามนะครับอยากได้ a กำลังสองบวก b กำลังสอง อ่ะก็สองกำลังสอง บวกกับแปดกำลังสองก็จะกลายเป็นสี่บวกหกสิบสี่นะครับเท่ากับหกสิบแปดนั่นเองนะเพราะฉะนั้น คำตอบข้อนี้ก็คือหกสิบแปดนะครับ